เขาไม่ ไม่ส่ง ร้องดังดิ
ไปดีป่ะ ฮัลโหลฮัลโหลเห็นมันออกไปดีป่ะ เราจะมองไปขวางทางเพื่อ
อ่ะ เอาแล้วนะ เขารอเขาเขาเขากด record ไปนานแล้ว
ไปนาทีแล้วนะ
หลังจากนี้ จะมีอะไร แล้วฉันไม่กล้าจะสัญญากับใคร
มีว่างหน่อยหนึ่งได้ค่ะ
รักเรานั้นจะไปอีกไกล หรือวันไหนจะต้องร้างลาฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร
ดูรุ่นด้วยดูรุ่นด้วยเพลง
ได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ
นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก
เรื่องที่รู้วันนี้ตอนนี้ฉันจะมีแต่ความภูมิใจ รักที่เราให้กันคือสิ่งดีงาม แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝัน หรือจะเป็นอย่างไรก็ตามฉันจะทำแบบนี้ให้ดีดังใจ
ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ เธอรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก
แฟนคลับเสียงดีทุกคนเลย
เออโอเค นี่คือสิ่งสำคัญ ที่เรายังอยู่ด้วยกันโอเค เหนื่อยแล้วมาขอกินไอติม
หมดแล้ว